และหนึ่งในการเลือกตั้งสำคัญของปีนี้ก็คือการเลือกตั้งในเมียนมานะคะ หลังจากรัฐมนตรีต่างประเทศเมียนมาประกาศแผนในการประชุมอย่างไม่เป็นทางการที่กรุงเทพมหานครเมื่อเดือนที่แล้วท่ามกลางการจับตามองจากหลายประเทศทั่วโลกถึงความโปร่งใสและความยุติธรรมของการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้น คุณพงศธัช สุขพงศ์คุยกับรองศาสตราจารย์ดุลยภาค ปรีชารัชช นายกสมาคมภูมิภาคศึกษาเกี่ยวกับฉากทัศน์ในการจัดการเลือกตั้งค่ะ
ผมว่าถ้ารัฐบาลทหารเมียนมาจะเดินหน้าการเลือกตั้งนะครับ ตอนนี้เขาก็ การสำรวจสัมมโนประชากร มีความคืบหน้าตามลำดับนะครับ เขตเลือกตั้งซึ่งเป็นทาวน์ชิพ เขาก็จะ จัดการเลือกตั้งในพื้นที่ที่มันจัดได้พื้นที่ที่ทหารเมียนมาควบคุมได้เนี่ยอย่างน้อย330เนี่ยสักเกินครึ่งมาหน่อย ใช่ไหมครับส่วนที่เหลือไม่เป็นไร เดี๋ยวช่วงจังหวะที่เหมาะสมเคลียร์สถานการณ์ได้เนี่ยค่อยมาเลือกตั้งแล้วก็เอาสสเนี่ยเข้าไปแอดเพิ่มในรัฐสภานะครับหลักๆก็คือต้องเปิดสภาให้ได้ก่อน เพื่อจะโหวตเลือกประธานาธิบดีแล้วก็ไปฟอร์มครม.แต่จะออกมาเป็นรัฐบาลผสมนะครับเพราะว่าจะไม่มีพรรคใดพรรคหนึ่งได้เสียงข้างมากในสภาแบบกินรวบชนะขาดลอยเนี่ยเขาพยายามจะแก้ระบบเลือกตั้งให้เป็นระบบแบบสัดส่วนมากขึ้นนะครับที่เป็นแบบนั้นก็คือเพื่อป้องกันไม่ให้ เหมือนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตเมื่อพรรค NLD ชนะเลือกตั้งถล่มทลายด้วยระบบเลือกตั้งแบบผู้ชนะกินรวบทั้งหมดเนี่ยนะครับมันทำให้มีพลังอำนาจของพลเรือนเนี่ยที่สูงมากในรัฐสภาแล้วทำให้กองทัพตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากก็เลยเป็นที่มาว่ากองทัพก็ล้มกระดานด้วยการยึดอำนาจทำรัฐประหารซะเลยเพื่อไม่ให้พลเรือนเหนือกว่ากองทัพมากนะครับเพราะฉะนั้นการเลือกตั้งที่ทหารจัดมันจะต้องเป็นการเลือกตั้งที่พรรคขนาดกลางนะครับแพ้เลือกตั้ง กับบางพรรคเนี่ยนะครับก็สามารถจะมีที่นั่งเข้าไปสภาได้ตามสัดส่วนนะครับของคะแนนที่ได้อะไรทำนองนี้สุดท้ายจะออกมาเป็น เช่นพรรค USDP กับพรรคนอมินีทหารอื่นๆไปควบรวมนะครับควบรวมหมายถึงว่าเปิดดีลทางการเมืองเพื่อตั้งรัฐบาลผสมกับพรรคชาติพันธุ์ขนาดกลางอื่นๆแล้วไปแบ่งโควต้าครม.กันมันก็จะได้เป็นรัฐบาลที่ไม่มีเสียงข้างมากในสภานะครับแต่ว่าไอ้แบบนี้มันดีเพราะว่ากองทัพเนี่ยก็มีสสในสภา 25 แล้วนะครับแล้วสามารถ จะดีลกับ กระดูกสันหลังของชุดครม.ได้ซึ่งเป็นพรรคนอมินีของทหารไม่ให้เกิดการแก้รัฐธรรมนูญเพื่อลดอำนาจกองทัพพูดง่ายๆก็คือ ให้เกิดรัฐบาลผสมหลายๆพรรคหน่อยเป็นพหุพรรคนะครับแต่มีพรรคแกนๆเนี่ยนะครับซึ่งอยู่ใต้การควบคุมของทหารแล้วรัฐบาลผสมอยู่ภายใต้ระบอบลูกผสม นะครับก็คือเป็นเผด็จการแต่มีการเลือกตั้งมีสถาบันรัฐสภาแบบประชาธิปไตยแล้วรัฐบาลผสมในระบอบลูกผสมต้องสร้างสิ่งแวดล้อมที่เป็นมิตรต่อกองทัพ
อืม
นะครับนี่คือยอดปรารถนาของมินอองไลน์รัฐบาล NUG ก็ไม่ได้อยู่นิ่งๆนะครับผมไปดูแล้วเนี่ยนะครับเมียนมามี township ซึ่งเทียบกับในเมืองไทยก็คือคล้ายๆกับอำเภอหรือตำบลซึ่งเวลาเลือกสสในสภาเนี่ยเขาจะเลือกมาจากตรงนี้เลือกจาก township นะครับเมียนมามี330 township 80-90 แห่งเนี่ยฝ่ายต่อต้านยึดได้สำเร็จแล้วดูแล้วอาจจะยังไม่เยอะมากนะครับแต่ว่ามันก็เยอะประมาณหนึ่งที่ทำให้ทหารเมียนมาก็ต้องประหวั่นพรั่นพรึงอยู่บ้าง
อืม
ส่วนที่เหลือเนี่ย township ที่เหลือทหารเมียนมายึดหรือแข่งขันกันอยู่ระหว่างสองฝ่ายว่าฝ่ายไหนจะยึดได้เพราะฉะนั้นเนี่ยความน่ากลัวนะครับนั่นก็คือว่าฝ่ายไหนยึด township ได้มากกว่ากัน
อืม
แล้วฝ่ายไหนนะครับสร้างพื้นที่เขตปลดปล่อยแล้วไปตั้งรัฐบาลแข่งกันเนี่ยรัฐบาลฝ่ายไหนจะได้ใจประชาชนมากกว่ากันนะครับหรือมียุทธศาสตร์ในการพัฒนาประเทศเนี่ยอันไหนโดนใจกว่ากันมันก็จะเกิดลักษณะแบบนี้เพราะว่าฝ่ายต่อต้านเขาอาจจะต้องหาวิธีการเพื่อไม่ให้ทหารเมียนมาจัดการเลือกตั้งได้อย่างสะดวกนะครับเพราะว่าถ้าทหารเมียนมาจัดการเลือกตั้งปั๊บเนี่ยมันจะออกมาเป็นรัฐบาลผสมแล้วรัฐบาลผสมต้องสร้างสิ่งแวดล้อมที่เป็นมิตรต่อกองทัพโดยไม่แก้รัฐธรรมนูญเพื่อลดบทบาททหารแต่ว่าฝ่ายต่อต้านจะถูกผ่าเป็นสองซีกเหมือนกันคือส่วนที่อาจจะรับได้กับการเลือกตั้ง
อืม อืม อืม
นะครับกับอีกส่วนหนึ่งคือก็ยังหัวชนฝาต่อสู้เพื่อปฏิวัติสหพันธรัฐประชาธิปไตยต่อไปไม่เอาการเลือกตั้งเพราะฉะนั้นถ้าจะแก้ไขการถูกผ่าออกเป็นสองซีกเนี่ยจะต้องไปสร้างเขตปลดปล่อยให้ได้นะครับแล้วต้องไปตั้งรัฐบาลแข่งต้องไปตั้งศูนย์อำนาจแข่งเนี่ยเปลี่ยนเกมสกัดการเลือกตั้งได้แต่ว่ามันจะตั้งรัฐบาลแข่งเนี่ยเอาเมืองไหนเป็นเมืองหลวงใช่ไหมครับเอามันดาเลไหมแข่งกับเนปิดอร์หรือจะเอาจุดอื่นแล้วเอาเจ้าพนักงานปกครองใส่ลงไปนะครับ ประกาศนโยบายสาธารณะปกครองประเทศเนี่ยผ่าแผ่นดินเมียนมาออกเป็นสองซีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้จะเป็นยุทธศาสตร์ที่อยู่รอดสำหรับฝ่ายต่อต้านเหมือนกัน
คุณผู้ชมสามารถติดตามบทสัมภาษณ์เต็มๆได้ในทันโลก Special ว้าแดงรุกเขตแดนไทยสงครามกลางเมืองเมียนมา ยืดเยื้อไทยเอาไงต่อนะคะทาง Facebook แล้วก็ YouTube ของ Thai PBS ค่ะ